สวัสดีค่ะ มาตามสัญญาแล้วนะคะ ไลฟ์สดให้ดูสถานที่นะคะ ท่าน้ำน้ายิ้มตอนเวลากลางคืนนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทั้งบริเวณรอบๆ แล้วก็บนตัวบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะ ในส่วนของท่าน้ำเราจะมีตรงนี้นะคะ ก็คือเขตรอยปูนตรงตรงกลางนี้เลยนะ ไปจนถึงตรงโน้น อันนั้นคือเราสามารถตกได้หมดเลย คือบริเวณท่าน้ำของท่าเรานะคะ นี่นะคะ ตะวันตกดินไปเรียบร้อยแล้ว มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ นี่เอาหลอดนีออนมาติดไว้ให้ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถทั้งเอารถมาจอดได้ตอนกลางคืน หรือว่าจะกางเต็นท์นอนก็ได้ค่ะ ก่อกองไฟได้นะคะ แต่ขอห่างจากตัวบ้านนิดนึง ทำอาหาร ทำอาหารเรามีเตาเตาถ่านให้ค่ะ แล้วก็มีถ่านขาย แต่อุปกรณ์ต่างๆ ลูกค้าจะต้องนำมาเองนะคะ เครื่องปรุงอุปกรณ์ในการทำอาหารลูกค้าต้องนำมาเอง นี่ค่ะ มีไฟให้สองดวง ไฟสองดวงนี้ลูกค้าสามารถย้ายที่ได้นะคะ อยากนั่งตรงไหนสามารถย้ายได้เพราะว่ามีการผูกเคเบิลไทให้ตรงนี้ลูกค้าสามารถถอดและย้ายหลอดไฟได้ค่ะ ทำปลั๊กไว้ให้ตรงนี้นะคะ อย่างดีเลย ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ เอาพัดลมมาเสียบได้ค่ะ อย่าเอาสายไฟกลับบ้านก็พอค่ะ <laughs> นอกนั้นโอเคหมด อยู่ติดแม่น้ำน้อยนะคะ กระแชงบางไทรอยุธยาค่ะ เนี่ยนะคะ หน้ากว้างของแม่น้ำที่ลูกค้ามักถามนะคะ ว่าแม่น้ำกว้างขนาดไหนนะคะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ค้างคืนบนบ้านได้เลยค่ะลูกค้า แต่ว่าเป็นบ้านเปล่านะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ พาขึ้นไปดูบนบ้านว่าลักษณะบนบ้านเป็นยังไง บ้านเนี่ยด้านบนจะเปิดเป็นบานเฟี้ยมนะคะ เปิดกว้างได้เลย รับลมได้สบายค่ะ จะกางเต็นท์บนบ้านหรือว่าเอามุ้งมากางหน้านอนนอกกระชานบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนบ้านนะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบนอกก่อนเนาะ ค่ะ เดินเชื่อมถึงกันหมดเลยนะ นี่นะคะ ข้างบนจะเอาอาหารมานั่งทานตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามีโต๊ะปิกนิกหรืออะไรจะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ ปูเสื่อนั่งกับพื้นก็ได้ค่ะ พื้นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ จะนั่งกินดื่มกันตรงนี้ แล้วก็มองวิวแม่น้ำก็ได้ค่ะ น้ำ น้ำท่วมไหม ท่วมเป็นบางปีค่ะลูกค้า นี่นะคะ ในตัวบ้าน ในตัวบ้านก็มีเทอเรสอีกค่ะ ประตูเป็นบานเฟียมค่ะ เปิดได้ สองด้าน นี่นะคะ เดี๋ยวถอยให้ดูว่ากว้างขนาดไหน คือลูกค้าจะมากี่คนก็ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่เยอะมาก นี่นะคะ แต่ห้องเนี้ยยิ้มสั่งหลอดไฟไปแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนหลอดไฟให้ พอดีว่าหลอดไฟเขาฟิวขาด หนึ่งห้องนะคะ ห้องแรก ห้องที่สองนะคะ จะเป็นห้องเปล่าๆค่ะ ลูกค้าต้องเตรียมเครื่องนอนมาเองนะคะ พัดลมมีให้หนึ่งตัวค่ะ ถ้าลูกค้าสะดวกหิ้วก็หิ้วมาได้ หรือว่าจะนอนรับลมนอกชานบ้านก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ห้องที่สาม บริเวณนี้นะคะ จะเป็นทางไปห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากเตรียมอาหารเตรียมได้นะคะ แต่ไม่อนุญาตให้จุดเตาไฟอะไรตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านไม้นะคะ ค่อนข้างกังวลนิดนึง อันนี้ห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ล้างจานตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ มันเป็นแบบว่า อ่า มีสไลด์กลับ นี่ค่ะ อาบน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวยิ้มจะมีถังมาให้อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นใบใหญ่สำหรับรองน้ำอาบนะ อยากดูตรงไหนกันอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวจะไล่ปิดไฟ <laughs> มีคุณแม่นะคะ เจ้าของ เจ้าของบ้าน เจ้าของที่นะคะ มาดูแลสถานที่เอง เห็นไหมคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เปิดไฟแล้วก็สว่างโล่งหมดเลยค่ะ อันนี้ข้างนอกมืดหมดแล้วนะคะ ค่ะ ข้างนอกมืดหมดแล้วนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์แค่เท่านี้นะคะ เป็นการรีวิวสถานที่ตอนกลางคืนนะคะ ราคาเหมาวันหนึ่ง ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกร้อย บาทค่ะลูกค้า ยังไงเดี๋ยว โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง นะคะ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ก็ได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาใช้บริการท่าน้ำน้ายิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ